ในลัคนาราศีพฤษภนะครับผมวันนี้เราดูกันแบบเต็มๆนะประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 4 มีนาในปีพ.ศ. 2564 กับช่องเปลี่ยนแล้วรวยนะครับผม ผ่าพื้นดวงประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 4 มีนาคมในปีพ.ศ. 2564 นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดเราดูกันทั้งหมดดูแบบเต็มๆเลยนะที่สำคัญนะครับผมความแม่นยำนะครับในครั้งนี้ถ้าติดขัดเรื่องอะไรวันนี้ผมจะคลี่คลายทุกอย่างและหาวิธีการให้กับคุณนะครับผมขอให้ทุกคนมั่นใจครับดูกันมาเลยครับเพราะผมนะครับไม่แม่นแต่ไม่พลาดมาถึงตรงนี้นะฮะรบกวนนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะที่สำคัญครับผมฝากแชร์ไปเยอะเลยนะแล้วถ้าใครติดขัดนะครับทางด้านเรื่องของที่ดินนะฮะติดขัดว่าอยากขายบ้านขายที่ขายไม่ได้ยินดีให้คำปรึกษาครับจะแก้ทางด้านเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับผมอยู่ตรงนี้แล้วทำเลค้าทำมาค้าขายยากเราจัดการให้นะครับผมที่สำคัญเลยครับแล้วถ้าเกิดใครนะฮะต้องการครับจะปรึกษานะครับทางด้านเรื่องของคู่ครองความรักและแม้แต่ทางด้านเรื่องของอาชีพขุมทรัพย์เป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับขอคำปรึกษากับผมมากที่สุดนะครับผมอาชีพขุมทรัพย์คุณรู้ได้ยังไงว่าคุณทำอาชีพอะไรแล้วคุณถึงจะรวยเป็นล้านพ่อแม่สุขสบายลูกเมียสุขสบายปลดหนี้ปลดสินได้วันนี้ผมมีคำตอบครับ Line @Royal Number มาได้เลยนะครับผมโอเคไปเลยครับเราไปดูพร้อมๆกันครับ ผมโค้ชนัทนะฮะหรือโหรโอป้าที่ทุกคนรู้จักกันดีวันนี้นะครับ ยังไงก็ตามแต่อยากให้ทุกคนโฟกัสกันดีๆคุณจะได้เห็นอะไรดีๆอย่างแน่นอน สำหรับในลัคนาราศีพฤษภนะครับผมมาเรื่องแรกเลยเรื่องการงานในช่วงเวลานี้ครับจะได้รับโอกาสดีๆจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้บอกว่าเฮ้ยขยับมาได้แล้วจัดการมาได้แล้วเฮ้ยทำแบบนี้ได้ถือว่าหลายๆหลายๆอย่างหลายๆเรื่องมาค่อนข้างดีและสำคัญเลยคือเต็มประสิทธิภาพด้วยผู้หลักผู้ใหญ่จะให้เกียรติให้โอกาสกับคุณดังนั้นลูกค้าเก่าก็จะเรียกใช้งานนะครับเจ้านายเก่าโทรมาเรียกใช้เอ้ยคุณว่างไหมในช่วงเวลานี้มาช่วยดูแลตรงนี้หน่อยลูกค้าเก่าแบบเอ้ยโอเคอยากจะทำสมมติเป็นลูกค้าประกันหรืออะไรแบบนี้จะมีโอกาสครับสำหรับที่คนค้าที่ค้าทางนะครับบอกตามตรงครับ ใครถือแปลงไหนอยู่นะฮะให้ไปไหว้ที่ใจกลางที่นะครับธูป16 ดอกรับรองครับคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีนะครับผมโอเคทีนี้ครับในมุมของคนที่อยู่ในวัยเรียนเรื่องการเรียนเป็นยังไง บอกตามตรงฮะใครให้ทำอะไรครูบาอาจารย์ให้โจทย์อะไรมานะครับมีความท้าทายช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของการใฝ่เรียนใฝ่รู้ดังนั้นโอกาสของความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนดังนั้นให้รู้เลยว่าเฮ้ยคุณณตอนนี้มันหมายถึงว่าคุณต้องใช้แบบอย่างอ่ะคุณคิดเองไม่ได้คุณต้องใช้แบบอย่างคุณต้องแบบเหมือนต้อง ต้องศึกษาต้องโฟกัสกับมันและสำคัญเลยคือใครมีวิธีการทำแบบไหนหาทางลัดหรือหา keyword ให้ได้แล้วคุณจะเจอคำตอบเหล่านั้นแม้แต่ทางด้านเรื่องของแบบการเลือกคณะเลือกมหาลัยหรือแม้แต่การเลือกที่ว่าคุณจะนำสอบแข่งขันหรือสอบวัดระดับอะไรก็ตามแต่ในช่วงเวลานี้ขอให้คุณตั้งใจและโฟกัสให้ดีนะครับ สำคัญเลยต้องฝึกฝนครับเชื่อผมเถอะรับรองหลายๆอย่างที่จะกลับมาดีนะครับผมโอเคทีนี้มาในเรื่องของการเงินครับเรียกว่าการเงินยังคงได้เงินมาเรื่อยๆครับเงินจากไหนเงินจากคนในครอบครัวที่ยังคงให้การ support กับคุณอยู่ได้เรื่อยๆสบายๆสำหรับคนลัคนา ราศี พฤษภทีนี้มันมาในเมื่อทางด้านเรื่องของการเงินมาแบบนี้แสดงว่าคู่ครองอาจจะได้เงินจากคู่ครองหรือได้โชคลาภจากคู่ครองด้วยเช่นเดียวกันจะเป็นแบบนี้นะโอเคต่อมาครับทางด้านเรื่องของ ครอบครัวและความรักครับจะเป็นพื้นฐานจะเป็นแบบไหนอย่างไรครอบครัวและความรักในช่วงเวลานี้บอกตามตรงฮะสำหรับคุณนะครับบอกอยากให้โฟกัสเลยนะความรักความอบอุ่นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเนื้อหอมคุณช่วยเหลือใครไป คนในครอบครัว ผมมองว่าในเรื่องของการเงินมันได้ดีแล้วอะมันจะเป็นจะต้องแบบเหมือนเอาเงินเนี่ยมาซื้อในเรื่องของความสุขหรือซื้อในเรื่องของการ shortcut ทางด้านเรื่องของความสุขสบายให้กับชีวิตของคนในครอบครัวด้วยแฟนเราเฮ้ยแฟนเราเหนื่อยทำนู่นนี่นั่นโอเคมีของขวัญให้หรือแบบเป็นของที่มันจะทุ่นแรงเขาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยอ่ะแม่อยากได้อะไรพ่ออยากได้อะไรช่วยเหลือกันไปนะครับผมจัดการหามาให้ท่านรับรองครับชีวิตคุณจะดีและให้ท่านอวยพรนะคุณจะได้จากเงินเงินเงินเลยนะโอเคไปลองทำกันดูเลยนะที่สำคัญนะครับมาในมุมของคนโสดล่ะ คนโสดในช่วงเวลานี้เรียกว่าโอ้โหแบบ อยู่คนเดียวดีกว่าชิวๆง่ายๆเรื่อยๆสบายๆคุณยังไม่ได้โฟกัสอะไรเลยอ่ะคุณยังแบบรู้สึกว่าร่องรอยอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้มีอะไรที่ต้องมานั่งแบบวิเคราะห์มากมายมีเรื่องที่ต้องให้จุกจิกแบบอาจจะต้องทำให้หนักอกหนักใจกับความรักบอกตามตรงช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาของการหาเรื่องครับสำหรับเรื่องความรักเลยนะแต่สำคัญเลยในช่วงเวลานี้ของคุณจะได้รับโอกาสดีๆนะครับถ้าคุณรักตัวเอง แล้วเมื่อคุณได้รักตัวเองและทำและดูแลตัวเองอย่างดีรับรองครับความรักคุณนะอีกไม่นานคุณจะเจอนะครับผมและถ้าเกิดคนที่ไม่โสดล่ะเป็นแบบไหน คนที่ไม่โสดแต่ไม่อยู่กินด้วยกันครับในช่วงเวลานี้นะฮะจะเรียกว่ามีเกณฑ์นะครับที่ได้แบบเหมือนแลกเปลี่ยนสังคมระหว่างแฟนนะครับระหว่างคนรักกันคือได้มีโอกาสเจอพบปะผู้คนเจอกันมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่า ฉันเป็นแฟนเธอเธอเป็นแฟนฉันแล้วก็เนี่ยเราอยู่กันแบบนี้มีความมั่นคงกับความรักมากขึ้นอย่างแน่นอนมีอิสระทางความคิดทุกอย่างนะครับใครที่มีปัญหาให้หันหน้าเข้ามาคุยกันรับรองครับชีวิตคุณจะดีตกลงปรงใจกับใครคุณจะได้รับโอกาสนั้นที่เป็นโอกาสดีๆสำหรับเรื่องความรักอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคนที่ไม่โสดนะนี่คือเรื่องราวดวงชะตาของลัคนาราศีพฤษภนะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับรบกวนนะฮะถ้าชอบนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญนะครับผม รบกวนฮะแชร์ไปเยอะเลยนะครับผมและที่สำคัญเลยอยากจะปรึกษาปัญหาทางด้านเรื่องของที่ดินนะครับผมหรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของติดขัดทางด้านเรื่องของบ้านเช่าไม่มีใครเช่าเลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้คอนโดแย่มากนะครับหรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของติดที่ดินติดมือติดมานานแล้วผมจะหาวิธีการให้กับคุณเองนะครับผม ขอให้คุณ LINE @royal number มาเลยนะและที่สำคัญครับ สิ่งที่คนมาปรึกษาผมเยอะที่สุดคือทางด้านเรื่องของอาชีพครับ หาอาชีพอะไรหรือแม้แต่การ ไหว้พระอะไรหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือแม้แต่บูชาอะไรคุณถึงจะเฮงจะรวยจะปังนะครับผม อาชีพอะไรที่ทำให้คุณสุขสบายมาถูกทางมีเงินเป็นล้านพ่อแม่สุขสบายลูกเมียสุขสบายผมให้คำตอบคุณได้ครับจะได้เอาเงินในปลดหนี้ปลดสินนะครับผมและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะฮะโอเค Line @royal number มาได้เลยนะโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โหรโอปป้าครับ ช่องเปลี่ยนแล้วรวยไม่แม่นครับแต่ไม่พลาด